นี่ไงเข้ามาถึงแล้วในวัด
วัดหนองนกไข่
พี่อาร์ตดูดิเห็นนกปะล่ะ
ครับ
เพียบ
พิราบ นะฮะแล้วก็แต่ผมกำลังงงอ๋อไก่ก็คือ
นั่น
พระเจ้าตากสิน
อ๋อเพราะที่นี่ถ้าเข้ามานะคะจะเห็นเลยว่าเป็นพระบรม ราชานุสาวรีย์ใช่ไหมคะ
ครับ
ของพระเจ้าตากนะคะซึ่งด้านหลังนี่ก็มีค่ะพระตำหนักสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
อ๋อ
มีการบอกว่ามีของที่นำมาแก้บนใช้อะไรด้วยนะ
ข้าวต้มมัดไข่ต้มพวงมาลัยประทัด
คนอย่างอาร์ตอะ
แล้วแต่จะบน
ถ้าบนหงบนประทัดอะ
ผมชอบ
นิสัยอะ
ไข่ต้ม
อ๋อกะกินใช่ไหมไม่ได้กะจุดใช่ไหม
ใช่ ครับผม
งั้นพี่ขอพวงมาลัยกับข้าวต้มมัด
ทำไมพี่
ก็อร่อย
อ๋อพวงมาลัยอร่อยช่วงนี้
พวงมาลัยก็ถวายสวยๆแม่เดี๋ยวก็สอกเลย
อ๋อครับ
สาเหตุที่ที่นี่ชื่อหนองนกไข่ที่เราเคยอยากรู้ใช่ไหม
<laughs> ครับ
เพราะว่าเรามาเพราะอะไรครับเพราะชื่อ
ชื่อมันแปลกๆไม่เคยได้ยินมาก่อนนะฮะ
หนองนกไข่ตั้งอยู่ที่
โอ้โหนี่ตั้งอยู่ที่เลขที่
38ละมั้ง
38หมู่4นะฮะตำบลหนองนกไข่โอ้โหนี่มองนี่แทบร่วงมานะฮะเนี่ยแสงสะท้อนนะครับ <laughs> พี่มีแว่นนะผมไม่ได้เอาแว่นมาวันนี้
น้ำมืดเหรอ ทำไมพี่ไม่รู้สึก เอาละ เฮ้ยอาร์ตนี่เราอยู่จะไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วนี่เนาะ
สมุทรสาปราการ
สมุทรสาปราการ
สมุทรปราการเลยครับพี่
สมุทรสาคร
สมุทรสาคร
เราอยู่สมุทรสาคร
ครับ
นี่เพราะตลอดทางที่มาก่อนจะเข้าวัดที่เนี่ยนะคะพี่อาร์ตเห็นใช่ไหมแต่พี่อาร์ตกึ่งหลับพี่อ้อมเห็นมีนั่นเต็มเลยอ่ะเขาเรียกอะไรสวนกล้วยไม้เหรอมีสวนกล้วยไม้มี
ฮะ ปลูกข้าว
เยอะมากปลูกข้าวปลูกกล้วยไม้แบบ ปลูกฝรั่งอ่ะแล้วเอากระดาษมาห่อเต็มเลยแบบเฮ้ยเยอะมากคือแบบว่ามีความรู้สึกว่าคือจากวัดนางสาวเราหาอะไรทานแล้วก็ขับรถมากับเพื่อนเรื่อยๆนะ
ฮะ
ชีวิตสบายเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะอย่างที่อาร์ตบอกว่าอยู่สมุทรสาเลยนะ
สมุทรสาปราการเลยฮะ
สมุทรสาปราการนะคะสมุทรสาครละมั้ง
สมุทรสาครฮะ ครับ นี่ฮะ
ก็มีข้าบดีชาวตำบลหนองนกไข่นะคะก็มีความศรัทธาก็เลยบริจาคที่ดินนะคะตั้งแต่ปี 2501 นะคะโดยมีหลวงปู่แก้วนะคะอดีตเจ้าคณะเนี่ย แล้วก็มีประธานคฤหัสถ์รับมอบที่ดินด้วยนะคะเขาบอกว่าเนี่ยโดยประวัติอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ขออะไรมาเนี่ย
ครับ
ขออะไรมาเนี่ย
ผมเห็นคำว่าศัตรูก็เลยอยากไม่อยากให้มีศัตรูกับผม ใครที่เป็นศัตรูก็ให้ออกไปจากชีวิตผมซะ
แล้วปรากฏรายการอยู่พี่ก็อาร์ตพี่ไม่ได้ทำกับอาร์ตแล้วนะ
พี่อ้อมคิดไม่ดีกับผม
อาร์ตอยู่พี่ก็ไม่ได้ทำรายการกับอาร์ตแล้วพี่รู้
ไม่หรอก
อยู่พี่รู้สึกร้อนๆ เกิดอะไรขึ้นกับพี่เนี่ย
ในความหมายคือผมเป็นศัตรูของพี่หรือพี่เป็นศัตรูของผมกันแน่เนี่ย
ร้อนๆเหลือเกินแต่คนเราเป็นป่ะพอเราเห็นคำว่าศัตรูหรือเอาชนะเรื่องเนี้ยเราจะขอในเรื่องเนี้ย
ฮะ ใช่ทันทีเลย
มันจะมีความรู้สึกอันหนึ่งว่าให้เอาชนะสิ่งที่ไม่ดี
ฮะ
เราเอาชนะได้เหมือนแบบเราเหมือนแทนความหาญกล้าของพระองค์ใช่ไหม
ครับ
ว่าอยากให้แบบอยากเอาชนะอะไร
โอ้ยเจ็บ
วัดหนองนกไข่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองนกไข่ อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ จากวัดนางสาวเดินทางมาประมาณ 12 กิโลเมตร ผ่านทางซอยวิรุณราช สองข้างทางจะมีสวนกล้วยไม้อยู่ริมทางนะคะ วัดหนองนกไข่สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2501 ค่ะ ภายในพระอุโบสถวัดหนองนกไข่แห่งนี้ มีพระพุทธรูปปางมารวิชัย เป็นพระประธานประดิษฐานอยู่ในอุโบสถ นอกจากพระประธานในอุโบสถแล้ว มีอนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงม้า ที่พี่อ้อมและน้องอาร์ตของเราเข้าไปกราบสักการะเมื่อสักครู่นะคะ และพระรูปทรงประทับยืนพระหัตถ์ทรงพระแสงดาบ และพระรูปทรงบัลลังก์และสี่ทหารเสือคู่พระทัยในตำหนักที่วัดหนองนกไข่ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีประชาชนทั่วทุกสารทิศมากราบไหว้เป็นประจำเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมและน้องอาร์ตของเราจะพาไปเที่ยวที่วัดไหนต่อ เชิญตามไปเช็คอินกันเลยค่ะ
พี่อาร์ต
ครับผม
นี่เราอยู่ที่อีกวัดหนึ่งแล้วนะคะ
วัดท่ากระบือ
วัดท่ากระบือฮะที่เรามาเพราะชื่อนี้แล้วก็จริงดั่งคาด
ใช่
ที่ชื่อนี้จริงๆแล้วคือวัดท่าควาย
ท่าควายเลยฮะ
วัดท่าควายค่ะเพราะแต่เดิมเนี่ยประชาชนสมัยนี้เขาต้องนำไม่ใช่สมัยนี้ประชาชนละแวกนี้เนี่ยเขาต้องนำควายมาสัญจรไปมาค่ะแล้วก็ขึ้นท่าตรงนี้เพื่อข้ามแม่น้ำท่าจีนซึ่งอยู่ตรงนู้น
ครับ นำ ควายไปไถนาทำงานของฝั่งนู้น
ใช่ค่ะวัดนี้ก็เป็นวัดเก่านะตั้งแต่ปี 2439 เพราะฉะนั้นจะเห็นสิ่งปลูกสร้างหลายๆอย่างนะคะมีเค้าโครงความโบราณอยู่นะฮะ
เป็นร้อย ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีนะคะก็จะสร้างด้วยไม้อะไรเงี้ยแต่ว่าในตอนหลังเนี่ยพระอาจารย์นะคะท่านเจ้าอาวาสก็ ค่อยๆบูรณะนะคะค่อยๆสร้างสิ่งต่างๆนะคะเพื่อที่จะทำให้คนได้มาสักการะกันได้ง่ายๆนะคะมีเยอะแยะเลยเต็มไปหมดจนเป็นวัดใหญ่ซึ่งเมื่อก่อนเขาบอกเป็นวัดเล็กๆค่ะพี่อาร์ต
ครับ ก็น่าจะอยู่มาแล้วก็บูรณะมาเรื่อยๆจนใหญ่คือแบบมีพื้นที่เพิ่มเรื่อยๆอย่างนี้หรือเปล่านะฮะ
ค่ะน่าจะเป็นเรื่องของประชาชนที่ศรัทธานะคะ
ใช่ครับ
อ่ะนี่ไงหลวงนั่นคือเรากำลังพูดถึงหลวงปู่รุ่งนะคะท่านได้แสดงธรรมเทศนาอบรมการสั่งสอนพุทธบริษัทให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจัดส่งพระภิกษุไปแสดงธรรม ท่านมรณะตอนปี 2500 ค่ะ สิริรวมได้ 84 ปีเท่ากับ 64 พรรษานะ
ว้าว
คะซึ่งบริเวณวัดนี้ก็จะใหญ่มากเหมือนกันนะพี่อาร์ตพี่อาร์ตว่าใหญ่ไหมอ่ะ
ถ้ามองจากแค่ฝั่งตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็ลึกไปนู่นเลยนะครับ
ครับ
กว้างขวาง แล้วก็ตรงติดกับแม่น้ำเลย
ติดแม่น้ำ
โหแล้วเมื่อก่อนเขา พาควายข้ามแม่น้ำมันยังไงเนาะ
โป๊ะป่ะ พอขึ้นท่าต้องมีลากโป๊ะป่ะพี่อาร์ตอย่างเงี้ยหรือน่ะเรือโป๊ะดึงอย่างงี้ป่ะ สาวอย่างเงี้ย
ดึง สาวไป
โอ้ ยากนะเนี่ย
โห เป็นควายก็ลำบากเหมือนกันเนาะ
ว่าเป็นไรสบายมั้งอะ อาอยากเป็นไรเป็นควายไหมอ่ะมาไป อ่ะมาเดินนะเดินเดินอ่ะหิวยัง หิวยัง มาเดี๋ยวไปกินนะย่าอยู่ตรงนู้นนะ
เป็นควายอดทนนะแข็งแรงนะ
เอาข้อดีของควายใครว่าเป็นควายไม่ดีคนชอบคิดว่าควายโง่
ใช่ เออ มันไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
เอาว่าควายฉลาด ฉลาดที่จะไม่แคร์คน
อ๋อไม่ว่าใครจะทำอะไรแล้วแต่
ใครทำอะไรทำไหม
เอาจริงคือเชิดเชิด
สวยๆ
เลิศเลิศไป
เกิดมาก็ทำงาน
จ้ะ
แต่จริงๆควายเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อไถนานะคนไปเอาเขามาไถ
นั่นไง
เขาอยู่เขาเฉยๆ
เอ
เขาก็ทำให้เองไปว่าเขาโง่
อ
ไอ้อาร์ตนี่ใครว่าอาร์ตโง่พี่โกรธเลยนะ
โง่เหมือนควาย
<laughs> ใครว่าอาร์ตนี่พี่โกรธเลยนะ นี่อุ๊ยสบายจังเลยพี่อาร์ต
วัดท่ากระบือตั้งอยู่ที่ตำบลบางยาง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ แต่เดิมเป็นเพียงสำนักสงฆ์ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2430 ต่อมาจึงยกฐานะเป็นวัด แต่เดิมชาวบ้านเรียกว่าวัดท่าควายค่ะ เนื่องจากบริเวณนี้แต่เดิมชาวบ้านนำควายข้ามไปมาที่หน้าวัด เพราะว่าวัดอยู่ติดกับแม่น้ำท่าจีน พ่อค้าหรือชาวนาได้นำควายมาเพื่อค้าขายบ้าง เพื่อทำนาบ้าง จึงเคยเป็นท่าน้ำสำหรับวัวควายลงกินน้ำค่ะ ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นว่าวัดท่ากระบือแทน เมื่อปีพุทธศักราช 2441 พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระไพโรจน์วุฒาจารย์ หรือหลวงปู่รุ่ง ได้รับตำแหน่งจากคณะสงฆ์ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดท่ากระบือ ท่านได้ก่อสร้างวัดและพัฒนาวัดในส่วนต่างๆ เช่น อุโบสถ ศาลาการประเรียน กุฏิ เป็นต้นค่ะ กล่าวได้ว่าท่านเป็นองค์ริเริ่มสร้างสรรค์ พัฒนาวัดท่ากระบือให้เป็นวัดที่สมบูรณ์มีพร้อมทุกอย่างในยุคสมัยนั้นนั่นเองค่ะ ปูชนียวัตถุที่สำคัญได้แก่ พระประธานในอุโบสถ พระพุทธรูปนั่งแบบปางสมาธิ วิหารจตุรมุขหน้าอุโบสถ ประดิษฐานรูปปั้นหล่อของหลวงปู่รุ่งติสโร มีพุทธบริษัทประชาชนนับถือมากมายเลยทีเดียวค่ะ เพราะถือเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้าน เชื่อกันว่าเมื่อจะประกอบกิจการงานใด หรือยามทุกข์ร้อนต่างๆ จะมาจุดธูปเทียนบอกกล่าวให้หลวงปู่ช่วยค่ะ
พี่อาร์ตครับ
ครับ
นี่ไม่ใช่วันแรกที่เราให้อาหารปลาเนอะ
ใช่ครับ
เราให้บ่อยมากเลยนะเดี๋ยวนี้
แล้วซึ่งปลาเนี่ยก็คืออยู่วัดตรงที่เราเคยให้มาแล้วก็ว่ายมานี่ <laughs> รับจอบเรื่อยๆวนอ่ะ
รับจ็อบ รับจ็อบรับจ็อบ พูดถึงเราก็ต้องขอบคุณนะทาง Green Channel ที่มีรายการนี้ให้เราทำนะ
ใช่ครับ
ทำให้เราได้เข้าวัดแล้วก็แบบได้แบบ ได้ดูแลสิ่งมีชีวิตอื่นๆบ้างอะค่ะ
ดีกว่าดูแลตัวเองอย่างเดียวขอบคุณมากเลย
โอ้โห อย่าใช้ลมอย่าใช้ลม
นี่ไง
อย่าใช้ลม
เขาก็
เขาตัวใหญ่มากอะ เขาตัวใหญ่มากอะ ถ้าเขาโยนลงไปเดี๋ยวเขาติดคอนะถ้าลงปากพอดี
กรึบเข้าคอเนาะ
เธอ
เขาอยู่เย็นดีนะฮะอยู่เย็นเป็นสุข
จ้ะวันนี้วันเป็นอะไรนะไม่ใช่เป็นสุขแล้วหรอมั้ง
โอ้พี่อ้อมดูปลาตัวนี้ดิเนี่ยหัวมันใหญ่นะ
ไม่ใช่ปลาแล้วล่ะมะพร้าวละมั้ง
<laughs>
แหมไอ้นี่
วันนี้เราก็ไป วัดเริ่มต้นตั้งแต่
วัดนางสาวที่มีคนแนะนำมานะคะก็คือ่
ใช
ง่ายๆเลยวันนี้เราเริ่มจากสิ่งที่คุณผู้ชมอยากให้เราไป
ครับ
เราก็ไปนะคะอยากให้เราไปเราก็ไป
พอไปที่วัดนางสาวเสร็จมีคนบอกต่อว่าควรจะไปวัดนี้วัดนี้มีวัดแปลกๆชื่อแปลกเยอะ
ใช่นะคะเราก็จัดเต็มนะคะก็เท่าที่เวลาเราได้นะคะมันมีหลายชื่อมากแต่ว่าเห็นตรงกันว่าชื่อหนองนกไข่
หนองนกไข่ที่แรก
ค่ะ
ก็ได้ทราบว่าเขาก็บูชาของพระเจ้าตากสินกันด้วย
ใช่ค่ะศรัทธาในพระเจ้าตากสินนะคะจากท่านเจ้าอาวาสองค์เดิมนะคะ
ใช่ จ้ะ
แล้วก็มาวัดนี้นะคะก็คือวัดท่ากระบือนะคะหรือวัดท่าควายนะคะที่เรามาอยู่ริมน้ำท่าจีนค่ะพอดีเมื่อยพอดี
ครับ ขอบคุณมากครับ อ๋อครับครับครับ นี่ก็ได้เห็นว่า ได้รู้อีกที่หนึ่งว่าเมื่อก่อนเขาใช้ควายในการทำมาหากินต้องข้ามไปฝั่งนู้นทำงานทำงานกัน
ค่ะ ใช่ คือเรียกได้ว่าชื่อทุกชื่อแหละค่ะม
ที่มา
ี ที่มาหมดคือวัดในกรุงเทพก็จะชื่อลักษณะหนึ่ง
ครับ
ชื่อพระราชทานอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะแต่อันเนี้ยจะเป็นวัดที่อยู่ตามแหล่งชุมชนของชานเมืองของต่างจังหวัดเพราะฉะนั้นชื่อก็จะเป็นอิงกับ สิ่งที่ แต่ละพื้นที่เป็นแต่ละชุมชนเป็นนะคะ
ครับ
หลายๆครั้งใช่ไหมที่เวลาเราไปต่างจังหวัดเราจะบอกว่าผ่านอันเนี้ยคลองบ้านนั่นคลองบ้านนี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
มีชื่อเยอะแยะมากมายไปหัวหินผมเคยเจอบ้านหนองพลับ
แล้วเป็นปรากฏว่า
ก็เลยบอกเฮ้ยชวนเพื่อนไปบ้านขอสองกันไหม
ทำไมอ่ะ
นึกว่าบ้านน้องพลับ
น้องพลับแล้วละมั้ง
มันจะได้เจออะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยต้องลองดูนะฮะ
ค่ะก็คือความคุ้นชินและความคุ้นเคยนะคะก็เกิดให้เป็นชื่อนะคะถามว่าชื่อนั้นสำคัญชะไหนก็ว่าชื่อนั้นก็สำคัญ่
ใช
ชื่อนั้นแต่ละชื่อมักจะมีที่มาเหมือนอย่างที่อาร์ตเคยบอกว่าอาร์ตชื่อมารุต
ครับ
ก็แปลว่า
พายุ
พายุนะคะชื่อก็มีที่มาคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะตั้งจากที่มาอะไรก็แล้วแต่
ครับ
ชื่อทุกคนมีความสำคัญชื่อทุกชื่อมีความสำคัญแต่จะมากหรือจะน้อย ไม่สำคัญไปกว่าการที่เราจะได้ทำตัวของเราเป็นคนดีนะคะวัดที่ตั้งอยู่ได้มายาวนานไม่ใช่เป็นเพราะชื่อค่ะ
ครับ
แต่เป็นเพราะว่า พุทธศาสนาพระทำให้คนศรัทธาแล้วก็สืบต่อศาสนาเป็นจนถึงทุกวันนี้มากกว่า
ใช่แล้วนะฮะแล้วก็เรื่องราวของวัดต่างๆ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเจอแน่นอนนะฮะอยากจะให้ไปวัดไหนก็แจ้งเข้ามาได้นะครับที่ Facebook ของเราครับ
ค่ะ
facebook.com/tamtourgreenchannel นะครับ
โอ้โหพี่อาร์ตเอ้ยถ้านี่เป็นตู้ปลานะมันจะเป็นตู้ปลาที่ใหญ่แล้วแบบไม่มีข้อจำกัดมากเลยดูดิว่ายกันแบบสวนกันแต่หรือว่าพี่กำลังเมา
ฮะ โอ้พี่อ้อมระวัง
หรือพี่กำลังเมา
เริ่มจะเมาแล้วเหรอครับพี่อ้อม
เริ่มมาตั้งแต่เหยียบท่าเรือแล้วล่ะครับ
<laughs> งั้นเดี๋ยวเราลาคุณผู้ชมเลยแล้วกันนะฮะติดตามได้กับทำทัวร์นะครับทุกวันพุธครับแล้วก็รีรันวัน
ค่ะ
อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ใช่พฤหัสแล้วก็อาทิตย์ค่ะ
อ๋อพฤหัสแล้วก็อาทิตย์ด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
This, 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 this.